ทุกคนนี่ไงสมาชิกใหม่น้องธรรมะธรรมะมองกล้องเร็ว ธรรมะเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว ธรรมะไม่สนใจ ธรรมะไปแล้ว วันนี้จะไปฉลองที่ไหน นี่ไงจะวันเกิดเราแล้วก็ยังไม่ตื่นมาแฮปเราด้วยนะ ไม่ตื่น เฮ้ยวันเกิดเราแล้วตื่นมาแฮปหน่อย ไม่สนใจ แซลมอน ทำการสวบหางทามะ เฮ้ยตื่นแล้ว มาเร็ว ตัวนี้ ลิ โนริ
ให้ขนมมาขนมไม่ได้
เราต้องทำท่าแกะกล่อง แมว นี่เรียกร้องความสนใจจากแมว เห็นไหมหนูรู้สึกว่าหนูฮอต นี่ รู้สึกว่าหนูฮอต ไม่ได้ผลเหรอเนี่ย ทุกคนดูนี่ คนมันฮอตอะนะ มาแล้วบ๊ายบายก่อนเร็วตรงนี้นี่ตัวใหญ่ขึ้นมากเลย มานี่บ๊ายบาย ไม่เอาไม่เอาเร็วไม่ไปไม่ไปไม่ไปอย่ามาอยู่กับหนู มอน คือแซลมอนตัวใหญ่มาก อ้าว นี่แซลมอนโนริ กันซีน <laughs> นี่แซลมอนตัวใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวขอถ่ายรูปเข้าเฟรมก่อน ทำมามา ทุกคนแคปเร็วก่อนที่น้องจะไม่อยู่ ไม่อยู่แล้ว